เราสามารถ ทำได้2-3รูปแบบ รูปแบบที่1คือ หยอดเพียวๆเลยนะครับ ประมาณสัก ครึ่งฝาในเนาะ
ครับ
ต่อต้น
ประมาณ3 ซีซี
ประมาณ3 ซีซีเรา วนรอบเลยเนาะ จะได้ทั่วๆกันนิดๆวิธีนี้คือวิธีที่ ไม่ผสมอะไรเลย นะครับ อีกวิธีหนึ่งคือ ผสมน้ำนะครับ4ฝาหรือว่า100 ซีซีต่อน้ำ1ขวดแล้วก็บีบรอบเลย อีกวิธีหนึ่งฉีดโคนนะครับ ฉีดเป็นรถนะครับเป็น แอร์บัส ไม่ใช่แอร์บัสเป็นเครื่องแรงดันหรือว่า เครื่องสะพายหลังฉีดเฉพาะโคนนะครับ20 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตร1ต่อ1 ซีซีต่อ1ลิตรฉีดไปที่โคนไม่ให้ถูกใบนะครับแต่ถ้าฉีดถูกใบต้องน้อยกว่านั้นครึ่งหนึ่งนะครับ10 ซีซี หรือว่า5 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรฉีดถูกใบได้นะครับฉีดถูกใบ7วันครั้งนะครับ5 ถึง 15 ซีซีฉีดถูกใบ แต่ถ้ามาใส่ บริเวณโคนต้นนะครับ เราก็ กำหนดเวลาประมาณ15วันครั้ง อันนี้เราไม่ค่อยได้ มาพรวนที่โคนเลยเนาะ
ครับไม่ได้ทำ
นานแล้วเนาะ
ครับ
นี่แหละท่านผู้ชม เดี๋ยว ทีมงาน มาทำ อีกครั้งหนึ่งนะครับ เรามาถ่ายทำเดี๋ยวท่านผู้ชมก็เห็นนะเพราะว่าเราจะถ่ายทำอยู่ต่อเนื่อง ถ่ายทำ บ่อยครับ ที่สวนดินเหนียวดร.กร สุขเกษมนะครับ ต้นนี้เราก็ถือว่าเป็น ค่อนข้างที่จะเป็น แนวหน้าเนาะ
ครับ
อันนี้มาก่อน เก่ง มาก่อนเราก็เลย ให้เกียรติถ่ายทำบ่อยหน่อย แต่ต้นหลังๆมาก็เริ่มมาตามกัน นะครับเดี๋ยวเราก็ จะค่อยๆถ่ายไป เป็นสเต็ปเป็น ระยะเป็นช่วงนะครับ ในการแก้ไขปัญหา ที่ ชาวสวนส่วนใหญ่พบ ชาวสวนส่วนใหญ่พบทุเรียนใบเหลืองนะครับ ปลูกใหม่ๆก็เขียวดี ใส่ปุ๋ยอะไรดี อย่าไปมองถึงปุ๋ยอย่างเดียวนะครับเพราะปัญหาต่างๆมีปัญหาที่หลากหลายนะครับ ไม่ใช่ปุ๋ยอย่างเดียวเรา ต้องคำนึงถึงในการพรวนที่โคนด้วยนะครับ เราไม่ค่อย เน้นพวก ขี้ไก่ขี้วัวขี้หมูเนาะ
ครับ
เราไม่เน้นเลย
ไม่เน้นครับ
เราเน้นปฏิกิริยา
ครับ
มีปัญหาปุ๊บเราก็มาพรวน แล้วก็หยอด RD
แล้วก็หยอด RD
แล้วก็ให้น้ำ
ครับ
แล้วก็ฉีดพ่น เราให้ เขาเรียกว่า ให้ความสำคัญ RD 251เป็นหลักเลย ทำสวนง่ายขึ้น
ครับ
นี่ถ้าทำเยอะๆเป็น จำนวนหลายพันต้น หลายร้อยไร่นี่ สะดวกสบายมากเลย ถ้าเราไป มุ่งเน้นหรือว่า ไปลากขี้วัวขี้ไก่ขี้ค้างคาวขี้ หมูอะไรมาเนาะ
ครับ
มาใส่โอ้โหสงสัย ใช้ แรงเยอะ
ครับ
ใช้แรงงานเยอะใช้ทุนเยอะเนาะ
ทุนเยอะครับ
แต่ วิธีการของเราก็ได้ มา ได้ทุเรียนมาให้ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยครับ แตกยอดใหม่ แล้วก็กิ่ง ต่างๆใบ มีสีเขียว ระดับ เขาเรียกว่าระดับ ไม่ขาดไนโตรเจนนะครับ ถ้าเป็นแถบสีวัดใบข้าวก็อยู่ในระดับ 3นะครับ อาจจะไม่เขียวปี แต่สังเกตไหมครับไม่มี โรคแมลง อันนี้สำคัญเนาะ
ครับ
โรคแมลง เราไม่ใช้โรคแมลงเลยเนี่ย ไม่ใช้ยาเคมีเลยเนี่ย
ใบครับ
เราก็ไม่แพ้เนาะ
ครับ
ถ้าเคมีเรารู้สึกว่าโอ้โห หายใจไม่ออกมั่งแล้วก็ แพ้กลัวจะสะสมในร่างกายบ้างอะไรบ้างเพราะใช้ประจำเพราะเราทำสวนเป็นจำนวนเยอะเนาะ
ครับ
ถ้า ไปให้เน้นพวกนั้นแต่ใช้ RD ตัวเดียวเนี่ย ไม่มีเลยเนาะ
ไม่มีแมลงกัดกินเลยครับ ใบยังอยู่เหมือนเดิม
ใบเขียวทำงานได้
ครับ
ยอดอ่อนก็ไม่มีแมลงกัดกิน ถ้าแมลงกัดกินก็เห็นเลยเนาะ
ครับ
มีเพี้ยไก่แจ้เพี้ย จักจั่นฝอยอะไรต่างๆก็จะเห็นละเพี้ยไฟ อันนี้ก็มีเพี้ยไฟบ้างนิดหน่อยนะ ไม่ใช่ถึงก็ไม่มีเลยนะครับ เพราะว่าอยู่ กลางแจ้ง ไม่ได้อยู่ในมุ้งไม่ได้ มีอะไรกันเลยสู้กับธรรมชาติเลย RD 251มีผลเนาะ
ครับ
มีผลในการต้านทานโรคและแมลง โรครากเน่าโคนเน่าโรคกิ่งแห้งต่างๆก็ไม่พบ